ให้เกียรติลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ได้ทำการแสดงร่วมฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ของพี่ของน้องนะครับ คือกรรมการเพิ่นว่าแหละพี่น้องครับ ปกติว่ากสิจัดงานเพียง 3 มื้อนะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษครับ บ่ได้จัดงานหลายปีพอสมควรนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์ก็ห่างหายจากพี่จากน้องนะครับ ไปหลายปีพอสมควรคือกันนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โรคโควิดระบาดในตอนนั้นเนาะ ก็ได้ยกเลิกได้เลื่อนคิวนะครับ คิวงานในหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็ได้เลื่อนออกไปนะครับ จบจนมาฮอดมื้อนี้นะครับ ทุกสิ่งอย่างกลับมาเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะครับ พี่น้องก็ได้ฟังลำกันนะครับ เอาละพี่น้องครับ ความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชน ภายใต้การสนับสนุนหลัก โดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์ แกร่งพร้อมลุย ร่วมกับซีซีครีมจากระเบียบ บลิงไบรท์ เสกผิวใสในพริบตา เครื่องดื่ม M150 สูตรใหม่ สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละ 10 บาท แจกทอง M150 ไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย พร้อมกับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า สูตรความอร่อยยาวนานกว่า 45 ปี ผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยา 3 ชั้น เป็นไข้ไม่สบาย คิดถึงดีคอเจน พร้อมกับผลิตภัณฑ์วิกซอ น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายแรง พร้อมด้วยสารเคลือบกันคราบจากผลิตภัณฑ์วิกซอ ขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆ ทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ ศิลปินมหาชน ได้ ณ โอกาสบัดนี้ เชิญครับ
อุกาสา อุกาสะวันทา ปวงผู้ข้าพร้อมทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ขอเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้เพิ่นได้เฝ้ารักษาทั่วทั้งโลกาภิเนสถาน ในวิมานแห่งปราสาท ในอากาศและเวหา ในภูผาแม่น้ำใหญ่ ปวงผู้ข้าขอเชิญองค์เทพยดาไทย อวยพรเจ้าแม่นสุข
ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ระเบียบวาทะศิลป์ โบยบินรับใช้พี่น้องแฟนๆทั่วทั้งประเทศ ได้รับความรักและความเมตตาจากพี่น้องแฟนๆด้วยดีตลอดมา ในวันนี้เราไม่มีสิ่งใดตอบแทนพระคุณน้ำใจของท่าน เราขอมอบบทเพลงนี้เป็นมาลัยกลับคืน แทนคำขอบคุณจากหัวใจ
อัญเชิญเทวา16ชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม ยอมสิบนิ้วพนมขึ้นหมู่เสียงเวียนน้องบูชา แม่ ธรณีพ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ประทานพรท่านเมตตาอุ้มชูเรามากว่า60 ปี ระเบียบวาทศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้ สร้างต่อก็เป็นวงใหญ่ ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดนไม่มีสิ่งใด ตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำโฮ แซ จากเสียงแคนสู่แผ่นดินแดนล้านนาเส้นทางแสนไกลด้วยความเมื่อยล้า ด้วยแห่งศรัทธาพี่น้องชาวเหนือ ข้ามดินข้ามฟ้า ตั้งใจมุ่งมาด้วยแห่งจุนเจือจากพี่น้ ถิ่นเดิมลูกหลานระเบียบ
บ่มีวัน
สิบนิ้วกราบลงตรงกลางใจแฟน มิตรรักทั่วแดนแฟนแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล มาขอพักพิงหลายปีไม่มีแฟนยังอุ้มชูหมอลำดาราชายาปราโม มาลัยก็ ปักลงจนลงคอศิลปินมหาชน ที่คนเฝ้ารอมาถึงแล้วนอแฟนแฟนทุกคน มาจะขอกะละยอ
มือบายแฟนทั้งหลายละผู้ซอยสู้คำทางหมอลำและจังอยู่เมื่อใดยงแห่งใจแล้วก็เมื่อสิ้น ยินแล้วแม่นเสื่นใจ ใส่เรื่องเหลือ อ้อเฮ้ เอ้ยคือจะเคยกันละเป็นละแกนกุลเป็นจังบุญละมาคอยหนุนเกลือบ่แหนงเบื่อละบ่นี้ไก่ตับ ยังกำละกันอยู่ดังเดิม เสริมแม่งใจ คือไป บ่ลืม บัดนี้ นับมาหลายปีได้กำลังใจจากแฟนทรงว่าเป็นมงคลแล้วพ่อป่านแก้วดอกหงแสง แงเห็นทางแจ้งคือคำดอกลำคาบ่ละลาวไก่เป็นเห็นแล้วหากซื่นใจ ข้างสิไก่ห้อยเส้นยังเห็นบ่นี่ห่างหากบ่จางจากไทย เด้อแฟนน้อง ว่าบ่ ลืม เด้อ พี่น้องมีงานน้อยใหญ่ อย่าลืม ใส่ ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทะศิลป์สร้างผลงานมานานนัก ด้วยแรงรักแรงศรัทธามานานเนิ่น 60 ปีวงระเบียบที่ก้าวเดิน แฟนหมอลำชมเพลิดเพลินจำเริญใจ 60 ปีน้อมรับใช้แฟนทุกท่าน 60 ปียังคงมั่นไม่หวั่นไหว 60 ปีขอบคุณแฟนทั่วแดนไทย ขานนามไว้ วงหมอลำมหาชน